จ้า มื้อนี้ยายเตียวพามาป่าอีกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ยายเตียวสิมาให้เบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งซอยยายเตียวเด้อนี่ สะออนหลายจ้ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สะออนหลายจ้ะ ยายเตียวเต็มถังแล้วแม่จ้ะ มื้อนี้ ถังใหญ่ที่อยู่รถนั่นกะ เบิ่งยายเตียวตักเด้อจ้ะเด้อ นี่ ยายเตียวเต็มถังแล้ว แต่ว่ายายเตียวมาพ้อหมู่นี่ อุ้ย หลายคักหลายแน่ หลายอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สะออนหลาย มื้ออื่นยายเตียวสิมานี่แหละ ยายเตียวมาอัน โอ้ย เด้อจ้ะ มากับพ่อใหญ่จ้ะ พ่อใหญ่เอาไปใส่รถไว้แล้ว ถังใหญ่ ถังใหญ่นั่นกะประมาณสองถังเนาะจ้ะเนาะ สองถังแดงนั่นจ้ะนะ เต็มแล้วจ้ะถังนี่ ก็อีกถังหนึ่งก็เต็มแล้ว แต่ยายเตียวก็สิตักอันพ่ออันเพลินๆ ไปจ้ะ โอ้ย มาหลายคักหลายแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งซอยยายเตียวเด้อจ้ะเด้อ ยายเตียวมาพ้อหม่องอันมันหลายอีหลี ยายเตียวสิเอากล้องตั้งไว้นี่เนาะจ้ะเนาะ บ่ได้เอาขากล้องมาแม่จ้ะ โอ้ย สะแม่นนายหลายยายเตียว สิเอาตั้งไว้แล้วก็สิให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อย่าฟ้าวล้มนำยายเตียวเด้อ ยายเตียวสิสาวสาวให้เบิ่ง โอ้ย เอาตั้งไว้นำถังแบเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ มันดกคักดกแน่อีหลีแม่จ้ะ ยายเตียวอุตส่าห์ถอดถุงมือออก ดกคักดกแน่ ยายเตียวสิเอาให้เบิ่ง จ้ะ จ้ะ มันเต็มมันถังแล้วเด้ สี่ถัง มื้อนี้ได้สี่ถัง ออกมาเลาะสิเที่ยงแล้ว เบิ่ง โอ้ย หลายจ้ะ หลาย หลายคักหลายแน่ คึดฮอดลูกเนาะ ทุกปีลูกมาเก็บนำ ออเดอร์ก็เข้ามาหลาย มื้อนี้ยายเตียวก็เก็บผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะ เก็บอยู่ป่า เขาเจ้าก็ใส่ถุงมือก่อนจ้ะ มื้ออื่นยายเตียวก็สิลงมาบ่อนนี่ล่ะนี่ มาสาวเอาอยู่นี่แหละ โอ้ย หลายอีหลีจ้ะ หลายอีหลี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนอื่นเขาย่างกายเนาะ เขาย่างไปแต่ทางพุ้นทางนี้เขาบ่มา โอ้ย ทางนี้เขาบ่มาเบิ่ง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยายเตียวอยากให้หมู่เจ้ามาเก็บซอยยายเตียวนะจ๊ะเนาะ มาแป๊บเดียวก็ได้แล้วเงินจ้ะ ดีกว่าอยู่บ้านซื่อๆ หลายอีหลีจ้ะ เนาะ มาเก็บซอยยายแต๋วเด้อจ้ะเด้อ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่เบิ่ง เต็มอยู่ ยายแต๋วก็สิสาวให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะจ้ะ ถังใหญ่นั่นก็เอาถังน้อย ตักใส่ถังน้อยแล้วก็ไปเท ไปเท ไปเท ได้สองถังแหมจ้ะ ถังใหญ่ๆ นั่นได้สองถัง แล้วก็ถังอันนี้อีก โอ้ มาสะออนคักสะออนแน่แท้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่หน่วยใหญ่ๆ สะออนคักสะออนแน่ พุ้นน่ะ แป๊บเดียวได้เต็มกระบอกแล้วแหมจ้ะ แป๊บเดียวได้เต็มกระบอกแล้ว แป๊บเดียวยายแต๋วก็ได้เต็มกระบอกแล้วจ้ะ เนาะจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ย แมงวันก็หลาย แมงวันหรือแมงอีหยังตัวน้อยๆ เขาเอิ้นอีหยังจ้ะ แมงหมี่บ่ นี่ยายแต๋วสิเทให้เบิ่ง คราวเดียว คราวเดียวก็เต็มกระบอก พูนแล้วจ้ะนี่ พูนแล้วก็สิย่างออกไปหารถซั่นตั๊ว ก็อยู่ใกล้ๆ ทางหนึ่งเด้จ้ะนี่ ใกล้ๆ ทาง ป้าจ้ะ ยายแต๋ว โอ้ยเหีย ยายแต๋วสิพาไปเบิ่ง เบิ่ง เต็มแล้ว เบิ่งเด้อจ้ะ มาดกได้ดกดีอีหลีเด้ ยายแต๋วบ่ได้ย่างมาทางนี้เนาะ ย่างขึ้นแต่ทางพุ้น เบิ่งจ้ะ ปื๊ด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเก็บซอยยายแต๋วเด้อ กำคึกมึกอยู่ มื้ออื่นยายแต๋วก็สิมาบ่นี่ล่ะ มื้อนี้ได้สี่ถังแล้วจ้ะ มื้อนี้ได้สี่ถังก็พอแล้ว รถพ่อใหญ่ก็อยู่นี่ล่ะ ใกล้ๆ ทาง ลิงง่อนก็หลายเด้อจ้ะนี่ ลิงง่อน ตะกี้ละว่าอั่นลงไปแต่ทางพุ่นแหมจ้ะ เบิ่งจ้ะ เบิ่งหน่วย เบิ่งใกล้ๆ หน่วย ดกอีหลีแหมจ้ะพุ่น เห็นบ่ นี่ ดกอีหลี ยายเตียเต็มถังแล้วแหมจ้ะพุ่น ดกไปเบิดเอาโลด ต้นน้อยๆ ยายเตียเต็มถังแล้วจ้ะ ก็เลยบ่มีแนวใส่แล้ว รถพ่อใหญ่จอดถ่าอยู่นะ ก็บ่ไกลทางเด้จ้ะ เบิ่ง ก็บ่ไกลทางเด้ เบิ่งเด้อ ดกดก ก็อยู่ติดทาง นี่ ทางนั้นรถ เตียเอาถังน้อยมาสองถัง ถังใหญ่มาถังหนึ่ง ก็เลยอัน ถังใหญ่นั่นสองถัง เบิ่งจ้ะ สองถังจั่งค่อยอัน ได้แบถังหนึ่งแหมจ้ะ โอ้ โอ้ย มาบ่ถืกกันนี่เบิ่ง หลายหลายจ้ะ หลาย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 
Kan du inte gå där?
Jag vet inte, jag kommer. <laughs> Det, jag hittar nu. Jag hittar nu med blåbär. โอ้ย Jättemycket. Ja. Jag kan gå.
Du får inte plocka så mycket. Det blir så tungt att bära ut det.
Nej, men inte så långt med bär ut. อ๋อ โอ้ย เศร้าแหบๆ เบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ย พ่อใหญ่พ้อเห็ด Har du hittat?
Ja.
นั่นจ้ะ นี่ ถังใหญ่นี่ สองถังนี่จ้ะ สองถังแดงนี่จ้ะ ทั้งเบิดก็เป็นสี่ถังแล้วเนาะ กันดู แห้งละอีเนี่ย แห้งเมียละ จ้ะเบิ่งดอกเห็ดพ่อใหญ่หาเห็ดได้ เห็ดจ้ะ แค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะ จบคลิปเก็บแบไว้แค่นี้แหละเนาะจ้ะมื้อนี้ได้4ถังจ้าหวัดดีจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับตะไคร้ยายเตี๋ยวหน่อยด้วยจ้ะ